nǐhao ค่ะอาจารย์เมย์ วันนี้ขอเปิดรายการด้วยคำทักทายในแบบภาษาจีนนะคะ
ยินดีมากๆเลยนะคะน้องเอวา หนีห่าวค่ะ เอวา
ด้วยความสงสัยค่ะทำไมคนเขาถึงพูดกันว่าคนจีนไม่พูดว่า nǐhao ในกลุ่มคนรู้จักกัน แต่เอวาจำได้ว่าคำนี้อยู่ในบทแรกๆของหนังสือเรียนเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ พบกับ May Laoshi และ Podcast ดีๆแบบนี้ที่จะสอนทุกคนเข้าใจและเรียนรู้ภาษาจีนอย่างมีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะ พูดถึงภาษาจีนนะคะ หลายๆคนค่ะ ก็คงจะเคยได้เรียนบทเรียน ที่สอนเราพูดแนะนำตัว ถามความสบายดี ถามไถ่กันนั่นเองนะคะ ซึ่งก็มีที่มาจากประโยคนี้ค่ะ 你好你好吗 ซึ่งมีความหมายว่าสวัสดี เธอสบายดีไหม และคำตอบทุกคนรู้ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ มันคือคำว่า我很好你呢
อันนี้ตรงมากค่ะเพราะตอนที่เรียนอาจารย์ท่านก็ให้ฝึกแบบนี้ด้วย
และคำตอบก็จะได้บอกว่า ฉันสบายดี เธอล่ะ ตอบกลับว่ายังไงนะคะ我也很好谢谢ฉันเองก็สบายดี ขอบคุณนะ ทีนี้ค่ะ ก็จะมีหลายๆคนนะคะ ออกมาพูดกันในโซเชียลค่ะ สื่อสังคมออนไลน์บอกเอาไว้ว่า ทำไมคำพูดในบทเรียนมันจึงดูน่าเบื่อแล้วก็ดูไม่ make sense ในชีวิตจริง จริงๆแล้วเป็นแบบนี้ค่ะ ชวนทุกคนคิดนะคะ จากประโยคที่ได้ยินไปในข้างต้นเนี่ย จริงๆเขามีวิธีฝึกอยู่ค่ะ เริ่มต้นที่คำว่า หนีเห่า ถ้าทุกคนเอาแต่จำ ก็จะจำว่า อ๋อ ถ้าเราเจอเพื่อนคนจีน ให้ทักทายว่า หนีเห่า แต่จริงๆแล้วโดยลึกกว่านั้น มันมีความหมายแฝงอยู่ นั่นก็คือ หนี ใช้วรรณยุกต์เสียงที่สาม หาว ใช้วรรณยุกต์เสียงที่สามเช่นเดียวกัน และถ้าใครเรียนภาษาจีนในระบบพินอินมาก่อนจะรู้เลยว่า ปกติในชีวิตประจำวัน เราพูดหนีห่าว เป็นเพราะเสียงของทั้งสองคำค่ะ ต่างก็เป็นวรรณยุกต์เสียงที่สาม จึงต้องฝึกและก็ออกเสียงให้ถูกต้องว่าหนีห่าว ลดตัวหน้าเป็นเสียงสองก่อน ซึ่งถ้าในบทเรียนไม่แสดงคำศัพท์คู่นี้ออกมา มันจะทำให้ผู้เรียนเนี่ยไม่สามารถเข้าใจได้เลยว่าทำไมจะต้องลดเสียงจากหนีเป็นหนี และสุดท้ายจึงต้องออกเสียงเป็นหนีหาว
ฟังมาถึงตรงนี้เข้าใจเลยค่ะ เป็นเพราะว่าบทเรียนจะพาเราไปรู้จักกับคำศัพท์อื่นๆที่ต้องผันเสียงนั่นเอง
นั่นคือ step แรกนะคะ มาดู step ถัดไปค่ะ我很好ทั้งหมดนั้นคือการออกเสียงในรูปแบบที่ลดเสียงไปแล้วเรียบร้อยนะคะ เริ่มต้นที่คำว่า我ก็เป็นเสียงสาม 很ก็เป็นเสียงสาม และตัวสุดท้ายค่ะ 好ก็เป็นเสียงสาม ถ้าหากว่าดูทั้งสามคำนี้เหมือนเดิมค่ะ มีวิธีการเรียนคำศัพท์ให้ถูกต้องออกเสียงให้ถูกต้องจะต้องพูดอย่างเป็นธรรมชาติ我很好จาก很ที่เป็นวรรณยุกต์เสียงที่สามเราชื่อทุกท่านได้สอนให้นักเรียนออกเสียงว่า我很好ในรูปแบบของ สาม สอง สาม นี่คือวิธีการสอนในด้านของการออกเสียงวรรณยุกต์ที่ถูกต้องนะคะ ถ้าอย่างนั้นแล้วทุกคนหายสงสัยแล้วใช่ไหมคะว่าทำไมบทเรียนพินอินหรือบทสนทนาบทแรกของทุกคนที่เรียนภาษาจีนจึงต้องเริ่มต้นด้วยบทสนทนาง่ายๆแบบนี้ ความเป็นจริงก็คือเราจะได้ฝึกทั้งการออกเสียงที่ถูกต้อง การทักทายที่ถูกและเหมาะสมตามกาลเทศะนั่นเองนะคะ นอกเหนือไปกว่านั้นก็คือในเรื่องของตัวเทคนิคทางด้านของการออกเสียงที่เป็นพื้นฐานของการเรียนพินอินนั่นเองค่ะ ถ้าใครชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับ May Laoshi ด้วยนะคะ
เรียนภาษาจีนให้สนุกต้องเรียนให้เข้าใจทั้งในมุมของการใช้ภาษาและวัฒนธรรมด้วยนี่เอง
แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ